สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสะบัดแปรง Makeover เทปนี้แขกรับเชิญเป็นผู้ชาย นานๆทีจะมีผู้ชายหลงมาในรายการนี้นะคะ แต่ความประหลาดก็คือผู้ชายคนนี้ไม่ได้จะ make over ตัวเองให้หล่อขึ้น ไม่ได้จะ make over ตัวเองให้เท่ขึ้น แต่จะ make over ตัวเองให้สวยแบบเมียเขา
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ สวัสดีครับผมแซคนะครับก็
นี่พี่แซครีวิวเมีย
ใช่ ใช่ครับ เคยดูแล้วใช่ไหมฮะ
เคยดูแล้วใน TikTok วิวเยอะมาก
มารีวิวเมียกันนะครับคุณผู้หญิงหน้าอกใบนี้ที่ได้มานะครับได้มาจากปิยเวชครับใช้ซิลิโคนของโมติว่ากี่ซีซีผมจำไม่ได้แล้วก็ตัดแต่งหัวนมด้วยครับทำให้หัวนมเด็กแล้วให้หัวนมเล็กลงนิดนึงตรงนี้จะเป็นฟิลเลอร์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 ทั้งหมดพลาสติกทั้งหมดนะครับไม่มีอะไรธรรมชาติครับในใบหน้านี้ที่ได้มาผ่าตัดกล้ามเนื้อตาแล้วก็มีฉีดไขมันใต้ตานะครับแล้วก็ทำให้หน้าเกาหลีอย่างนี้นะครับหมดไปล้านกว่าบาทครับฟันอันนี้เขาเรียกว่าทำวีเนียร์ฮะทำที่ BIDC แถวรัชดาระหว่างไปทำใช้เวลานานผมก็ต้องไปรอที่โพไซดอนที่เดิมครับที่ประจำสาวๆคนไหนอยากสวยเหมือนเมียผมอย่างนี้นะครับสามารถเอาไปพิจารณาดูแล้วก็ทำดูได้ครับเพราะว่าทำเสร็จมาแล้วมันก็ได้เมียสวยเงี้ยครับ
คิดอะไรไปรีวิวเมียแบบนั้น
วันนั้นก็กึ่มๆนิดนึงครับก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรก็อยากลองรีวิวเมียดูบ้างครับก็เลยออกมาเป็นคลิปก็เป็นไวรัลกันได้เห็นกันใช่ครับ
แต่รีวิวเมียยังไม่พอวันนี้จะลองมาแต่งเป็นเมียตัวเอง
อยากสวยเหมือนเมียครับ
<laughs> เรารู้สึกไงที่เราจะได้ลองแต่งเป็นเมียตัวเองดู
ก็ตื่นเต้นครับอยากรู้เหมือนกันว่าแต่งออกมาแล้วจะเป็นยังไงไม่รู้ว่าจะสวยกว่าเมียตัวเองหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวต้องรอดู
โอ้โห งั้นต้องพึ่งพลังของสะบัดแปรง Makeover แล้วค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะฮะ
ได้แต่ถามก่อนนะเมียรู้ยังว่าจะมาแอบแต่งเป็นเขาเนี่ย
เมียยังไม่รู้ครับเดี๋ยวเราจะมาเซอร์ไพรส์เมียกันด้วยครับ
โอเค วันนี้สนุกแน่นอนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วไปดูกันว่าการจะ make over หนุ่มหล่อสุดแซ่บคนนี้เนี่ยให้ออกมาสวยสะพรึงจะเป็นยังไงไป
ไปครับ
ท้าดา
โอ้ชุดมาแล้ว
คือไปส่องมาแล้วว่าแฟนของพี่แซคเนี่ยหรือว่าน้องเมย์เนี่ยเขาจะแต่งแนวนี้ก็เลยตัดมาให้ตามไซส์แล้วเคยแต่งหญิงมาก่อนไหม
ไม่เคยเลยครับครั้งแรกตื่นเต้นมากฮะ
เชื่อไหมว่าครั้งแรกที่น้าลองแต่งหญิงก็ตื่นเต้นแต่งเสร็จก็ติดใจไม่เลิกแต่งละ30 ปี
เอา ตายแล้วอย่างนี้ก็เดี๋ยวต้องฝากแต่งให้ทุกวันเลย
เออลูกสาวแม่มาละงั้นเดี๋ยวจะลองให้พี่แซคเนี่ยเปลี่ยนชุดดูว่าจะเป็นยังไง
ให้กับติดใจ
รู้สึกว่าเหมือนเมียตัวเองยัง
เมียผมก็แต่งสไตล์นี้แหละครับ
แต่หนูว่ามันมีอย่างหนึ่งไม่เหมือนนะพี่แซค
อะไรครับตรงไหน
พี่แซคไม่เห็นจริงๆหรอคะจะมีอยู่สองตรงมีตรงนี้กับตรงนี้แล้วตอนนี้ยายแซคคือต้องยืนอย่างเงี้ย
มันใหญ่ครับ
โอ้โห อยากพูดผมอยากเห็นเลยอะใส่ด้วยใส่เข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วพี่แซคก็เอาน้องอะพับไปข้างหลังแต่ถ้าไม่ได้เดี๋ยวจะช่วยโอเคนะเชื่อมือนะ
ได้
รอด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 เป็นไงฮะกับชุดที่นัทเตรียมไว้ให้
พอดีเลยครับสวยปกติผมจะใส่แต่เสื้อยืดธรรมดาใหญ่ๆกางเกงก็สบายๆอะไรเงี้ยฮะพอมาใส่ของผู้หญิงปุ๊บมันรัดทุกอย่างเลยรัดตั้งแต่เป้ารัดเอวรัดทุกอย่างก็คือต้องดึงแน่นไปหมดเลยจริงๆเราก็สวยเหมือนกันนะนี่
นี่ขนาดยังหัวโปกนะเนี่ยเดี๋ยวผมยาวจะมั่นขนาดไหนวันนี้นะเตรียมวิกผมแท้มาให้ด้วยถลกจากหัวเยเมม
โอเค
เดี๋ยวไปดูพี่แซคใส่วิกกันค่ะ
ครับ
ทาดาและนี่ก็คือวิกที่นัทเตรียมมาให้พี่แซคนะคะอันนี้จะเป็นวิกผมจริงเลยแต่ก่อนใส่วิกเนี่ยนัทว่าตาผู้ชายอ่ะตรงนี้มันจะมีความบอยแต่นัทจะมีเคล็ดลับในการดึงตานางให้มันยาวขึ้นให้มันเซ็กซี่นะทำหน้าเซ็กซี่ด้วยนะ แบบนี้เดี๋ยวดึงตาก่อนก่อนที่จะใส่วิก เลิศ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 เป็นไงคะสำหรับความรู้สึกผมยาวครั้งแรก
ก็สนุกดีครับ
เริ่มยิ้มแบบจริตหวานแล้วนะ คือนอกจากนัดดึงตาแล้วใช่ไหมคะก็เริ่มมีการทำให้ผมมันยาวแล้วก็นัดเลือกที่จะทำเป็นทรงลอนอ่อนๆเพิ่มความหวานเพราะหน้าผู้ชายเนี่ยมันก็จะมีความแข็งเนาะคลื่นของผมเนี่ยมันก็ทำให้หน้าเนี่ยมันหวานขึ้นได้
รู้สึกว่าจะสวยกว่าเมียแล้วตอนเนี้ยขนาดยังไม่แต่งหน้านะ
แต่ว่ายังเหลืออีกหนึ่งขั้นตอนที่สำคัญที่สุดนั่นคือการสะบัดแป้ง
สะบัดแป้ง
ได้นะ พี่แซคปกติเคยแต่งหน้าบ้างไหมคะ
ไม่ได้แต่งเลยครับแต่ละวัน
คิดว่าปกติเนี่ยผู้หญิงใช้เวลาแต่งหน้านานแค่ไหน
ก็ชั่วโมงหนึ่งให้รอได้นานเท่าไหร่ผมรอได้ทั้งวันแหละครับถ้าเกิดเป็นผมนะแต่
โอ้ ย
ถ้าเกิดไม่ได้ออกงานใหญ่อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่อยากรอ
<laughs> เดี๋ยววันนี้มาดูกันว่านะจะใช้เวลาแต่งพี่แซคนานขนาดไหนคิดว่าหน้าเราต้องนานแค่ไหนดี
ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะเสร็จแล้วนะ
ผมมั่นอยู่นะ
ครับ
แล้วต้องให้พี่แซคส่องกระจกเลยนะเราดูตอนสวยทีเดียว
ทำไมมองกันแปลกๆ
สมมติว่ามันมีหนวดหรือว่ามันมีอะไรที่เป็นสีดำหรือสีออกเขียวเนี่ยถ้าเราลงรองพื้นเลยมันจะปิดไม่มิดเราก็ต้องค่าของสีก่อนหลักศิลปะนิดหน่อยกุ๊กกิ๊ก คิดว่าถ้าเราเป็นผู้หญิงจะต้องเป็นผู้หญิงแนวไหนหวานหรือว่าเซ็กซี่
เซ็กซี่ครับ
วันนี้จะพยายามนะ แล้วปกติพี่แซคนี่ชอบผู้หญิงแบบไหนฮะ
ชอบผู้หญิงแบบเมียดีกว่าสติผม
ชอบผู้หญิงแบบเมียเพราะว่า
เดี๋ยวเมียมาดู
ฮาดาอันนี้ก็คือลงผิวมาครึ่งหนึ่งนะคะนั้นเลือกที่จะใช้ผิวเบอร์ที่มันสว่างขึ้นหน่อยที่จะให้หน้าเนี่ยดูผ่องขึ้นมีความเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็กลบเรื่องของรอยหนวดนะคะแล้วก็รอยแดงรอยดำบนผิวหน้าเราก็ใช้รองพื้นในการช่วยหน่อยหนึ่งแต่งหน้าเนี่ยนะคะไม่ได้จำกัดแค่ว่าบนหน้านะแต่งหน้าก็ลามไปถึงคอลามไปถึงหน้าอกได้นะเพราะมันจะเป็นหน้าสไปคอโคกบ่ได้เทปนี้ก็ถือว่า challenge อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าชายแท้ชายแท้เนาะเราต้องการแต่งให้เขาเป็นผู้หญิงมันก็จะมากไปก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยหาทำนะอีดอกนะ ทาดางัดแก้มขึ้นมาก่อนนะคะจะได้รู้สึกว่าหน้ามันจูบุขึ้นนิดนึงดูเป็นผู้หญิงอะไรเงี้ยเพราะว่าสีแก้มมันก็ทำให้หน้าเรามีความหวานขึ้นหนูถามหน่อยสิเห็นใน TikTok รีวิวไวน์รีวิวเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคือเราเป็นสายปาร์ตี้เหรอคะ
เป็นคนชอบดื่มฮะแล้วก็เป็นคนคอแข็งก็เลยแบบกินได้เยอะแข็งทุกอย่างครับ
แข่งแค่คอเหรอคะ ไวน์แดงไวน์ขาวแชมเปญอะไรเงี้ยมันต่างกันไงไม่รู้เรื่องเลยเอาจริงๆ
ถ้าเกิดไวน์แดงก็ทำจากองุ่นถ้าเกิดไวน์ขาวทำจากองุ่นขาวครับ
เหมือนคนกวนตีนเหมือนกันนะ
จริงๆ
I took a pill in Ibiza to show.
โอเคคิ้วนะคะนัทก็ไม่ได้กันให้นางเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะใช้ชีวิตยากเราก็ใช้กาวคอนซีลเลอร์ในการแบบลบท้องคิ้วแล้วก็พยายามเปลี่ยนทรงคิ้วให้มันเป็นกึ่งๆแบบโก่งแล้วก็ยาวขึ้นเนาะให้มันผิดจากรูปคิ้วเดิมของผู้ชายของเขาคบกันมากี่ปีแล้วคะ
15 ปี
ยาวนานมาก
เกินครึ่งชีวิตอะฮะ
แต่เอาจริงๆคู่นี้เป็นคู่ที่น่ารักมากเลยนะเพราะว่าตั้งแต่คบกันแรกๆเด็กๆก็คือช่วยกันขายของจากแบบห่อเองแพ็คเองกำไร5
ค่อย
บาท 10 บาทตอนนี้ก็คือทะยานธุรกิจสู่กี่ร้อยกี่พันล้านดี
ๆใช่ กี่ร้อยล้านแล้ววะ <laughs> เงินอ่ะเมียเก็บหมดครับผมก็เลยไม่ค่อยรู้
<laughs> แล้วอยากรู้ทำไมเราถึงยอมให้เมียเก็บเงินได้หมด
เพราะเขาไม่ให้เงินผมไม่
<laughs>
เขาก็จะมีเหตุผลว่ามาอยู่ที่ผมอะผมจะไปใช้กับคนอื่น
แล้วจริงไหม
ไม่ครับ
<laughs> เอาจริงปะวันที่เมย์มาไลฟ์กันปีที่แล้วตอนนั้นอะเลิกกับแซกอยู่มาร้องไห้ในไลฟ์ไม่
ผมยอม
return จริงไหม
ณตอนนี้ก็บอกว่าไม่ return ค่ะ
ณตอนนี้นะแล้วผู้ชายส่งดอกไม้มาวันนี้
ณตอนนี้ ก็รับ
โอเค นี่พูดว่าฟังนะหล่อนไม่ได้เลิกค่ะหล่อนแค่แยกค่ะเมย์ก็ อย่างเงี้ยไม่เรียกเลิกเดี๋ยวก็ดีกันสุดท้ายดีกันจริงๆนี่สวยมาก
เมย์มาง้อผมอีก
เอาทำไมเรากลับไป
ใจอ่อนนะฮะ
หรือเราก็ยังรัก
ครับ
อย่าหัวเราะอย่างนี้ได้
<laughs> แอบดูกระจกได้ไหมฮะ
ไม่ได้ค่ะเป็นกฎของรายการเลยมันจะมีช็อกอยู่สองแบบช็อกว่าสวยมากกับ
คือสวย
มากรับไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
I'm just a singer who
ความรู้สึกที่นั่งแต่งหน้ามาเกือบชั่วโมงนึงตอนนี้มันเป็นไง
ตื่นเต้นครับมันลุ้นว่าจะออกมายังไงเพราะว่าใช้อุปกรณ์เยอะมาก
ไม่สวยก็เหนื่อยหน่อย <laughs> เลยต้องใช้ของเยอะหน่อยแต่จะบอกว่ามีช่วงนึงเหมือนแกอ้วนมากเลยเนาะ
ใช่ครับ
ช่วงที่เลิกกับเมย์ปะ
ใช่ครับปล่อย
เลิกกับเมียแล้วมันอยู่ดีกินดีหรืออะไรเล่าสิ
อยู่กับเมย์แล้วไม่มีอะไรกินไม่มีข้าวกินอยู่กับเมย์แล้วไม่มีอะไรกินไม่มีข้าวกิน <laughs> ปล่อยตัวครับ
เพราะเมียไม่ให้เงิน
ไม่ได้ดูแลตัวเอง
แต่แกเหมือนผอมลงมากเลยอะ
ไม่มีคนดู ใช่ครับผอมลงมา14กิโลแล้วตอนนั้นน่ะตั้งใจว่าจะเปลี่ยนตัวเองฮะง้อเมย์ด้วยอะไรเงี้ยก็ไปบอกเมย์ว่าโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวเองนะแล้วเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานี่แหละเป็นเครื่องมือ
แกลด14 โลแกทำไง
เขาเรียกว่าใช้สูตรพี่แซคครับก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ของผมเองมีพรีมายามีไฟเบอรี่มี Cal S มีไบโอเวจี้มีทั้งหมด4ตัวคือผมจะกินอันเนี้ยทุกวัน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 เดือนกว่าๆลด14กิโล
ลด
สูตรพี่แซคครับ
แล้ววันนี้จะมีให้พี่กินด้วยได้ไหม
มี Cal S มาครับ
ไหนตาดา เฮ้ยเหมือนนั้นไม่เคยเห็นรสนี้
อันนี้เป็นรสชาติใหม่ อันนี้มันจะเป็นชาใส มันจะไม่มีส่วนผสมของนมฮะ มีชามะนาว ชาพีช ยูสุเลมอน
สำหรับคนที่แบบชอบรสชาติผลไม้หน่อยๆเดี๋ยววันนี้นะจะได้ชิมนี้ไหม
เปรี้ยวๆใช่เปรี้ยว ใช่ครับอันนี้คือ
ทีมงานค่ะชงให้หน่อยได้ไหมคะ ต่อไปดัดขนตานะคะ เคยงงว่าผู้หญิงแม่งมาทำอะไรอยู่
ใช่ทำเองด้วย
อันนี้คือจะทำให้ขนตาเรางอนขึ้น ต่อไปเราจะเขียนอายไลเนอร์นะ มันจะจักระจีนิดๆ
<laughs> นิดเดียวผมก็ทนไม่ได้ทำไมผู้หญิงเขาทนกันได้เนี่ย
งงเหมือนกันเนาะเคยเห็นตอนผู้หญิงแบบดัดขนตาปลอมบ้างมันจะแบบ
อ่าใช่ใช่ใช่
หรือเกลียดอายไลเนอร์มันจะอะไรหรือทาปากมันแบบ
เห็นคิ้วไง
เย้ มันต่างกันใช่ไหม
ใช่ครับมีสามรสชาติ อันนี้นะครับเป็นชาเลมอนอันนี้ชายูสุอันนี้ชาพีชครับ
ไม่หอมมากเป็นกลิ่นพีชเลยอ่ะ
ใช่ครับ
คือนอกจากความอร่อยแล้วกินแล้วคือจะไม่อ้วน
ลองชิมดู ใช่ครับจะไม่อ้วนแล้วก็มีใยอาหารสูงมีพรีไบโอติกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
คือนอกจากไม่อ้วนแล้วเราก็ยังช่วยการขับถ่ายด้วย
ใช่แต่อันนี้จะเป็นรสชาติเปรี้ยว
วิลดนะแล้วราคาจะแพงกว่าเดิมป่ะคะ
ราคาปกติคือ1กล่อง390ลดเหลือ350แล้วก็1แถม1ด้วยครับ
ฮะแต่อันนี้ไม่ซื้อนะอันนี้ขอนะเป็นค่าแต่งหน้าได้ไหมล่ะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลยครับ
แต่ตัวนี้ต้องบอกว่ายอดขายถล่มทลายมากเลยเห็นดังมากใน TikTok ในทุกแพลตฟอร์มเลยคือคนติดใจสุดๆ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนน้ำพีชที่เป็นอาหารเสริมลดน้ำหนักเป็นน้ำพีชเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่เลย
ใช่
มันเหมือนน้ำพีชที่เสิร์ฟในคาเฟ่แบบอร่อยอร่อยแล้วกินแล้ว fresh เลยอะเอสคาเขาล้ำอีกขั้นแล้วนะ
ครับ Cal S
เหี้ยโป๊ะมาก โป๊ะสุดๆแล้วตอนนี้นั่งแต่งหน้าเมื่อยๆอยู่กินปุ๊บ
โอ้
อร่อย
ตื่นเลยอ่ะ
รอดแต่ตอนนี้ที่ตื่นก่อนคือตานะไหนลองกระพริบตาให้กล้องสิคะ
ครับ
ใกล้ละนะคะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแค่ทาปากแต่ขอย้ำก่อนว่าตัว Cal S รสใหม่นะคะอโลฮาคือจึ้งจริง พี่แจ็คดูดนิ้วทีนึงไม่ได้พูดเล่นนะ
ดูดนิ้ว
ทำอย่างนี้
ใช่
แล้วมันจะมีลิปส่วนเกินติดออกมาจริงๆ
มันจะไม่ติด
เอาไม่ได้พูดเล่นพูดจริงๆ
จริงๆมันจะไม่ติดหรอก
เห็นไหมมันมีลิปที่มันเลอะ ทาดาเสร็จแล้วตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างครับ ตื่นเต้นครับอยากเห็นหน้าตัวเองมาก
คิดว่าเราจะสวยเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
น่าจะสวยครับมือระดับช่างนัดแล้ว
กดดันมากเลย งั้นก็ส่องกระจกกันนะคะ
ครับ
1 2 3
โอ้โห สวยเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เหมือนตัวเองเลยอ่ะ
ถ้าเจอผู้หญิงหน้าตาแบบนี้จีบปะ
จีบ
เอางี้ถ้าให้คะแนนความสวยตัวเองเต็ม10ให้กี่คะแนน
7ครับ
แล้วถ้ายายเนี่ยกับยายเมพรีมายาเจอกันใครจะชนะ
ฉันสิ
พูดแล้วนะเพราะตอนนี้นะคะทางรายการเนี่ยได้โทรตามน้องเมย์มาแล้วแล้วก็ยังไม่รู้ว่าแซกอาจจะแต่งเป็นนางคือนางคิดแค่ว่าคงแต่งให้หล่อขึ้นหรืออะไรเงี้ย
อ่ะฮะ
เดี๋ยวเราไปดู react กันว่าเมพรีมายาจะรู้สึกไงเมื่อเห็นแฟนตัวเองนะแต่งหญิง เดี๋ยวบอกเลยว่าเหมือนเป๊ะดิฉันได้สั่งตัดชุดแบบนี้เลยนะคะอีกชุดหนึ่งส่งไปให้นางใส่มาซึ่งนางก็งงๆว่าพี่นัทสั่งตัดชุดมาให้หนูทำไมชิมาแล้วชิมาแล้ว
อ้าวพี่นัทคะ พี่นัท
สวยไหม
พี่รักไปถอดขนตาเลยชุดก็ไหนว่าแต่งหล่อไง
นี่ไงก็แต่งให้เหมือนเมย์ไง1 วัน
นี่ไม่เป็นแบบนี้หรอ
ใช่ส่องกระจกก็แน่นี้เลย
เหมือนไหมคะเหมือนไหมคะ
ไม่ใส่โคเซ็ตด้วยเหรอเนี่ย
คือวันนี้พี่ทำทุกอย่างเลยตั้งแต่บีบเอวจับแท็บโกนขนใส่วิกแต่งหน้า
เดี๋ยวดิ
ถ้าเราเป็นผู้ชายแล้วเจอผู้หญิงแบบนี้เลยเราจีบไหม
คิดก่อนเลยอะคิด
อยากให้ผู้ชายทุกคนที่ดูอยู่นะครับก็แฟนแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็ให้เข้าใจเขาด้วยครับเพราะเขาก็สวยมาก
เพราะการที่แบบว่าต้องไปทำงานแล้วสวยอะก่อนมันจะออกจากบ้านได้อะมันยากนะมันไม่ใช่แค่แบบ
เนาะ
ใช่
ไปหยิบเสื้อแล้วก็กางเกงแล้วเสร็จ
ผัวใครชอบเร่งก็แท็กให้มาดูคลิปนี้ว่าเนี่ยมีตัวแทนของหมู่บ้านแล้วมาอธิบายให้ฟัง
ไม่เชื่อลองมาแต่งได้
<laughs> ไหนๆก็แต่งเป็นเมพรีมายาแล้วก็ต้องขายของแบบเมพรีมายาสิคะทำได้ไหม
ได้ครับ
3 2 1เริ่ม
นี่นะคะ Cal S นี่นะคะ Cal S ของเรานะครับเป็นเครื่องดื่มชงเพื่อสุขภาพนะครับ
ขอดูต้นฉบับขายของสิคะขายยังไงคะ
นี่นะคะก็ Cal S ของเราค่ะทุกคนตอนนี้ก็มี 9 รสชาติแล้วนะคะใครที่รักสุขภาพอยากผอมลงเมนแนะนำตัวนี้เลยนะคะเป็นการลดน้ำหนักรูปแบบใหม่ที่ปลอดภัย 100% และที่สำคัญคือรสชาติอร่อยกินได้ทุกวันเลยมันเป็นการลดน้ำหนักแบบไม่ได้กดดันตัวเองก็ดีต่อสุขภาพและก็ดีต่อหุ่นมากๆเลย
เลิศนี่แหละนี่แหละ feel ดี
กล่องละ299 บาท2กล่องส่งฟรี5กล่อง 1,150 และ10กล่อง 2,200 ครับ
โอ้ยดูเทปนี้แล้วก็น่ารักนะคือคู่นี้เขาช่วยขายของจริงๆแล้วดูดิสวีทกันตลอดเวลาหมั่นไส้แล้วถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอุ๊ยใครอยากมาออกสะบัดแปรง Makeover ทิ้งเรื่องราวไว้นะคะ
ใช่
เอาจริงๆตอนแรกที่เราจะทำคอนเทนต์นี้กันอะเพราะว่ายายแซคเขาก็ดีใจมากที่เมียท้อง
ใช่
แต่ก็อย่างที่รู้กันว่าอยู่ๆก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นน้องไปแล้ว
ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่เลย
ใช่
ทำใหม่ได้เรายังมีเวลาอีกเยอะเรายัง
เรามีน้ำยาไหม
มีน้ำยาก็นั่นแหละครับก็เดี๋ยวทำใหม่ได้
โอเค งั้นเชื่อว่าไม่เศร้าแล้วแหละ
ป้านัทอย่าลืมเอาขวัญหลานนะคะ
โอเค
หลาน
รอกูท้องมั่งนะเดี๋ยว
<laughs>